โอเคครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับพี่เอ็มก็อยู่ใน map ของ All Star Tower Defense ในเกมของ Roblox นะครับในคลิปนี้นะครับพี่เอ็มจะมารีวิวลูกแก้วใหม่นะครับซึ่งลูกแก้วใหม่นะครับจะมีเข้ามาใหม่ 3 ลูก ลูกแก้วแรกนะครับก็จะเป็นลูกแก้วของเจ้าลูฟี่นะครับ Snake Man นะครับผมแล้วก็จะเป็นลูกแก้วของเจ้าทรังค์นะครับแล้วก็จะเป็นลูกแก้วของเจ้าเวนอมนะครับผม โอเคแล้วก็3ลูกแก้วนี้พี่เอ็มก็ได้มาแล้วครับ ลูกแก้วแรกครับนี่เลยลูกแก้วเนี้ยครับจะใส่กับเจ้าเวนอมนะครับ โอเคแล้วก็ลูกแก้วเจ้าทรังค์นะครับผม แล้วก็ลูกแก้วเจ้า Snake Man นะครับ แล้วก็ damage ที่เพิ่มเข้ามานะครับลูกแก้วเจ้าเวนอมจะเพิ่ม damage 500% แล้วก็ลูกแก้วเจ้าทรังค์นะครับจะเพิ่ม damage 350% แล้วก็ลูกแก้วเจ้าลูฟี่นะครับ Snake Man จะเพิ่ม damage เริ่มต้นนะครับ 500% แล้วก็จะเพิ่ม damage ที่อัปเกรดนะครับ 1,500% นะครับผม เอาเป็นว่านะครับ3ลูกแก้วนี้จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลย แล้วก็ตัวแรกเพิ่มจะเริ่มจากเจ้าลูฟี่ Snake Man โอเคแล้วก็จะวางเขาไว้ตรงนี้นะครับ โอเค damage เริ่มต้นนะครับจะเป็น 2,148 damage นะครับ เอาเป็นว่าก็ไม่รอช้าก็จะอัปเกรดเป็นขั้นแรก โอเคตอนนี้ damage เจ้าลูฟี่นะครับจะเป็น 5,012 นะครับแล้วก็ขั้นที่2 damage จะเป็น 10,740 นะครับ แล้วก็ขั้นที่3โอเคตอนนี้ damage จะเป็น 16,754.4 นะครับผม แล้วก็ขั้นที่4โอเค damage จะเป็น 23,198.4 damage นะครับ แล้วก็ขั้นที่5นะครับ โอเค damage เจ้าลูฟี่นะครับจะเป็น 33,222.4 นะครับแล้วก็ขั้นที่6โอเคอุ้ย damage ตอนนี้เจ้าลูฟี่นะครับจะเป็น 50,406.4 นะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับขั้นที่7โอเคเรียบร้อย สำหรับเจ้าลูฟี่นะครับเลเวล80เมื่อใส่ลูกแก้วนะครับเขาจะมี damage 79,046.39 นะครับ บอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ damage เยอะมากครับทุกคน โอเคแล้วก็ตัวต่อไปนะครับจะเป็นเจ้าทรัง นะครับผม เจ้าทรังนะครับ damage เริ่มต้นนะครับก็จะเป็น 7,205.5 นะครับ โอเคแล้วก็ขั้นแรกนะครับผม ขั้นแรกก็จะมี damage 1,611 นะครับ แล้วก็ขั้นที่ 2 โอเค ตอนนี้จะเป็น 3,222 damage แล้วก็ขั้นที่ 3 โอเค ตอนนี้ damage จะเป็น 7,249.5 นะครับ ขั้นที่ 4 15,304.5 นะครับผม แล้วก็ขั้นที่ 5 โอเค เจ้าทันครับเลเวล 80 เมื่อใส่ลูกแก้วนะครับ จะมี damage 25,373.25 นะครับ โอเค เจ้าทันครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ว่าเมื่อใส่ลูกแก้วแล้วเขาก็จะมี damage ที่เยอะมากๆครับ โอเค ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเจ้าเวนอมของเรานะครับ เจ้าเวนอมก็จัดไปเลยสำหรับเวนอมนะครับ damage เริ่มต้นก็จะเป็น 805.5 นะครับ แล้วก็ขั้นแรก damage จะเป็น 1,879.5 ครับ แล้วก็ขั้นที่ 2 damage จะเป็น 3,168.3 นะครับ แล้วก็ขั้นที่ 3 โอเค ตอนนี้ damage จะเป็น 4,779.3 นะครับ แล้วก็ขั้นที่ 4 damage จะเป็น 6,927.3 นะครับ แล้วก็ขั้นที่ 5 โอเค ตอนนี้นะครับเจ้าเวนอมเลเวล 80 จะมี damage เป็น 9,612.29 นะครับ แล้วก็ส่วนเนี้ยครับ ส่วนเวนอมไอตรงเนี้ยครับที่เป็น skill อ่ะ พี่เอ็มไม่มั่นใจนะครับว่า skill เนี้ยครับมันจะมี damage เพิ่มมาเท่าไหร่นะครับผม คือเอาจริงไอตรงเนี้ยครับพี่เอ็มก็ไม่มั่นใจนะครับ ถ้าน้องคนไหนทราบก็สามารถที่จะพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับผม โอเคแล้วก็เดี๋ยวพี่เอ็มจะลองดูว่าเจ้าลูฟี่นะครับ แล้วก็เจ้าทัง แล้วก็เจ้าเวนอมนะครับเลเวล 80 เมื่อเขาใส่ลูกแก้วแล้วก็ได้ buff เออร์วิน เขาจะมี damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม เจ้าลูฟี่จะมี damage 237,134.4 นะครับ แล้วก็เจ้าเวนอมนะครับจะมี damage เป็น 28,836.3 นะครับ แล้วก็เจ้าทังนะครับ จะมี damage เป็น 76,119.25 นะครับ คือบอกเลยว่าเจ้าลูฟี่นะครับ โจมตีแบบไวมากครับ แล้วก็ มีระยะที่ไกลมากครับ แล้วก็มี damage ที่ 200,000 กว่าครับ บอกเลยว่าเจ้าลูฟี่นะครับ น่าจะเป็น 1 ตัวที่น่าจะหยิบมาเล่นมากๆนะครับสำหรับเจ้าลูฟี่ แล้วก็เจ้าทรังค์ก็คิดว่านะครับก็น่าจะเป็น 1 ตัวที่เหมาะกับการลง story มากครับ ส่วนเจ้าเวนอมนะครับก็ อาจจะเป็น 1 ตัวที่ใน story mode ก็น่าจะเก่งหรือเปล่า เพราะว่า ระยะเขาไกลมากครับ แล้วก็โจมตีก็ติดพิษนะครับ โอเคแล้วก็เอาเป็นว่านะครับผมสำหรับการรีวิวลูกแก้วนะครับ ก็น่าจะมาประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่เอ็มจะขึ้นโค้ดใหม่ให้ครับว่าโค้ดใหม่นะครับ300 gem เป็นโค้ดอะไรแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับพี่เอ็มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีแล้วก็ bye bye ผมบ๊ายบาย ก่อนไปก็อย่าลืมที่จะไปซื้อเสื้อพีเอ็มนะครับ ตอนนี้เสื้อพีเอ็มก็มีใหม่แล้ว คือเสื้อใจเกเร ยังไงก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ เพราะว่าพีเอ็มจะได้เอาเงินมาเปย์นะครับใน map ของออสซานั่นเอง เอาเป็นว่าก็อย่าลืมที่จะไปอุดหนุนนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ